รถส่งของจ้ะ เบียร์ ส่งคนที่อยู่บ้าน
รถส่งเสบียง ฮ้วย
บ่
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวเบสก็ได้เข้าพื้นที่อีกแล้วครับก็มาเบิ่งมาแย่งผู้ดูแลหมู่บ้านเนาะครับ ชุดชลบครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนาะครับ ที่ยังดูแลหมู่บ้านอยู่บ่าวเบสก็ได้เข้ามาเบิ่งมื้อนี้ว่าจักเขาสิอยู่จั่งใดเนาะอ่าเดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวบ่าวเบสสิบอกสถานการณ์ให้ฟังว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็วันที่สี่ครับ เดือนสิงหาคมสองห้าหกแปดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาโอ้สิบเอ็ดโมง
จ้าครับ บ่
สิบเอ็ดโมงสามนาทีครับ ตอนนี้บ่าวเบสได้เข้าพื้นที่มาเนาะครับ
บ่ยัง
โอเคครับ
พอดีเขามา
เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสถานการณ์แถวบ้านตอนนี้เงียบสงัด
มาบ้านอยู่มาแวบๆเบิ่งรถมารถมาเบิ่งรถไอ้มอเตอร์ไซค์
หรือว่ายังมีเสียงปะทะอยู่หรือเปล่าเนาะครับสิไปถาม
สิมาเมี้ยนมอเตอร์ไซค์เพราะว่าทหารเขาอยู่ในพื้นที่หลายก็เลยสิเอารถออกจากหม้อง
แต่บ่าวเบสก็อาจสิบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ
เดิมนะไปเอารถออกจากเดิม
ตอนที่เขาไปคุยกับ ชุดชลบหรือว่าผู้ที่ดูแลในพื้นที่นะครับ
โอ๊ย
อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ
มีคนตำให้กินอยู่บ่ตำดอก
อ่าโอเคครับผม ตอนนี้บ่าวเบสก็ได้มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง ก็สถานการณ์อยู่แถวหมู่บ้านบ่าวเบสเนาะ ตอนนี้ก็สงบครับบ่มีการปะทะหยังแล้วครับ แต่มื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่เนาะในอ่าแผนการประชุมไอ้ จี บี ซี ครับ ก็ได้ทำการไปประชุมที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับก็รอฟังผลครับว่าสิสรุปจั่งใดนะครับเราก็ยังรอลุ้นกันครับ รอฟังทางการครับ ว่าสิแจ้งมาเป็นแนวทางจั่งใดสิได้กลับเข้าบ้านหรือว่าสิได้อยู่ศูนย์อพยพต่อนะครับ แต่ในช่วงนี้เนาะครับก็ทางราชการก็ในในยังได้แจ้งมาอยู่ครับ บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าพื้นที่เนาะครับ อย่าเพิ่งเข้าภูมิลำเนาเจ้าของเนาะครับ ตอนนี้ก็ให้อยู่ศูนย์อพยพไปก่อนนะครับบ่าวเบสก็ได้อยู่ศูนย์อพยพคือกันแหละครับ อยู่ศูนย์พักพิงนะครับก็อยู่กันไปก่อน พื้นที่ที่บ่าวเบสเขามาก็คือมาแวบๆครับ คือเขามามาดูพื้นมาดูชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็มาเบิ่งว่าสถานการณ์ว่าตึงเครียดส่ำใดแต่มันก็บ่มีช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ยังบ่มีการปะทะกันหรอกครับ แต่ว่าสถานการณ์ก็ตึงกำลังอยู่ครับ แต่ยังยังบ่มีการปะทะนะครับ โอเคครับ นี่สถานการณ์ในพื้นที่ก็ประมาณส่ำนี้ครับ แล้วก็ฝากคนอยู่ในพื้นที่นะครับ สอดส่องดูแลหมู่บ้านนะครับ ช่วงนี้คนลักเล็กขโมยน้อยก็หลายนะครับ แล้วก็ทางการก็บอกให้เบิ่งโดรนครับ ตรวจสอบบนท้องฟ้ากันนะครับ ถ้าไอ้มีท่าอากาศยานไร้คนขับอ่าก็คือโดรนนะครับ ช่วงนี้มักบินมาแถวแนวตะเข็บชายแดนก็ซอยกันสอดแนมนะครับ แล้วก็คันไผพบเจอก็ให้แจ้งทางการครับ แล้วก็เขาสิมีเบอร์ติดต่ออยู่เนี่ยเดี๋ยวบ่าวเบสสิขึ้นมาให้ มันสิมีเอกสารที่ส่งมาให้บ่าวเบสเบิ่งเนาะครับเดี๋ยวบ่าวสิบ่าวเบสสิขึ้นมาให้เบิ่งครับผม ก็คือให้แจ้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอ่าแจ้งในเบิร์ดครับ หรือแจ้งชุดชลบในพื้นที่กันที่ดูแลอยู่เนาะครับ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตามระบบไปครับ โอเคนะครับใครที่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม เพื่อจะได้กระจายข่าวสารออกไปนะครับ อันนี้บ่าวเบสได้รับข่าวสารมาจากผู้ใหญ่บ้านนะครับบ่าวเบสก็ได้มาอธิบายให้ฟังต่อครับ ก็คือทุกๆครั้งนะครับที่บ่าวเบสลงคลิปนะครับ โอเคครับ ฝากกันแชร์ๆออกไปนะครับผม สู้ๆครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทหารที่อยู่หน้าแนวครับ ที่เป็นแนวหน้าสู้ๆครับผม